เรื่องเล่าโดยลูกชายของพรานที่เชื่อว่าพ่อของเขาไม่ได้หายไป แต่ยังวนเวียนในป่าที่เดิม ก่อนเข้าป่าดงห้วยผาด พรานชิดเจอชายแก่ที่ยืนขวางทาง แกพูดเสียงสั่นว่า ดงห้วยผาด มันไม่ใช่ป่า มันคือแดนใครก็ไม่รู้ คืนนี้ถ้าได้ยินเสียงคนเรียก อย่าตอบมันเด็ดขาด พรานชิดคิดว่าแกเป็นคนเพ้อ จนเห็นแววตาคนแก่ที่เหมือนคนเคยเห็นอะไรบางอย่างมาก่อนจริงๆ คืนแรกบนห้าง ป่าเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงลม เวลาตีหนึ่งใต้ห้างมีเสียงกุก กัก กุก กัก เหมือนคนเดินลากสือขาว ชิดส่องไฟลงไป ไม่มีอะไร แต่จู่ๆเสียงกระซิบขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าเขาเอง พี่ เสียงเบาแต่เหมือนอยู่แค่หนึ่งคืบใต้ห้าง เขารีบชักไฟฉาย แต่เสียงเปลี่ยนเป็นเสียงหอบแบบสัตว์ใหญ่ที่กำลังซ่อนตัวหายใจรดขึ้นมาใต้ที่นั่ง ชิดเริ่มรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ตอนเช้าชิดลงมาดูใต้ห้าง และพบรอยเน็บยาว ขุดเป็นร่องลึกเท่ามีดปังตอ แต่ปลายรอยเน็บทิ้งรูปนิ้วคน เหมือนมือขนาดใหญ่ครึ่งคนครึ่งสัตว์กำลังปีนขึ้นห้างเมื่อคืน เขามองขึ้นไปบนห้าง เห็นขอนไม้ถูกกัดเป็นรูเหมือนฟันคน ฟันคนที่กัดแรงพอจะทะลุไม้หนาได้ คืนที่สอง ไม่มีฝนตกแม้แต่นิด แต่รอบป่าเกิดเสียงฝนหล่นดังทั่วพื้นที่ เหมือนมีอะไรหลายอย่างกระทบพื้นพร้อมๆกัน ชิดส่องไฟฉายส่อง แล้วเขาก็เห็น ดวงตาเสือหลายคู่อยู่ล้อมห้าง แต่ดวงตาเหล่านั้นสูงผิดปกติเหมือนยืนบนสองขา มีเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆผสมกับเสียงเสือคำราม ฟังแล้วเหมือนเสียงเดียวกัน <laughs> กินอะไรดีคืนนี้ เสียงนั้นไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ มันคืออะไรสักอย่างที่อยู่กึ่งกลาง เวลาตีสองกว่าๆไม้ห้างดัง เอียด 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 เหมือนมีอะไรกำลังปีนทีละขั้น พรานชิดไม่ขยับ เขากำปืนแน่นจนมือสั่น เงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นพ้นขอบห้าง ผมยาวรุงรัง หน้าเต็มไปด้วยเลือด สายตาแดงก่ำเหมือนคนอดอาหารหลายวัน หญิงคนนั้นยิ้ม แต่ยิ้มกว้างจนเหงือกโผล่แล้วพูดว่า พี่ช่วยหนูหน่อย กว่าชิดจะยกปืนยิง เธอปีนหายกลับลงไปแบบสัตว์ปีนต้นไม้ เสียงตกพื้นดังเหมือนหินหล่น ไม่มีเสียงเจ็บ ไม่มีเสียงคน รุ่งเช้า ชิดเจอซากกวางใกล้ลำห้วย แต่มันไม่ถูกกัดแบบเสือ ซากถูกกรีดอย่างประณีตเหมือนมีดหมอผ่าตัด และบางส่วนถูกกัดเป็นรอยฟันคนเต็มไปหมด เลือดหยดยาวเป็นรอย ลากเข้าป่าลึก ไปสู่โพรงใหญ่ ๆ เหมือนถ้ำ เขารู้ว่ามันคือที่ซ่อนของเสือสมิง และกำลังเข้าใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆ คืนที่สาม เงาดำใหญ่ยืนมองเขาจากพุ่มไม้ สงบนิ่งผิดปกติ อยู่ๆเงานั้นก็เดินออกมาใต้ห้าง มันสูงเท่าคน หัวเป็นเสือ ลำตัวเป็นคน แขนขายาวผิดสัดส่วน แล้วมันพูดด้วยเสียงผู้หญิง เสียงชัดจนเหมือนยืนข้างหู พี่ ลงมาหาหนูสิ ชิดสั่นไปทั้งตัว เขากัดฟันกลั้นใจยิงลงไป เสียงปืนดังสะท้อนทั่วป่า เงานั้นล้มลง แต่ก่อนที่เขาจะมองให้ชัด มันลุกขึ้นแล้วเดินเข้าป่าไปเฉยๆ เหมือนกระสุนไม่ระคายผิว เช้าวันถัดมา ชิดเจอซากผู้หญิงนอนตายอยู่ใกล้ๆห้าง แต่ใบหน้าเหมือนคนที่เขาเห็นเมื่อคืนไม่ผิด ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ รอบศพเต็มไปด้วยรอยเท้าเสือ แต่มีรอยเท้าคนผสมอยู่ในนั้น เหมือนมีอะไรเดินรอบศพเป็นวง ชิดเริ่มไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนเขาฆ่าใคร หรือมันฆ่าผู้หญิงเพื่อใช้ล่อเขาเฉยๆ คืนสุดท้าย ป่าทั้งป่าสั่นคล้ายมีอะไรเดินวนอยู่รอบห้างเป็นสิบตัว เสียงกิ่งไม้หักดังไม่หยุด เสียงคำรามหลายเสียงทับกันจนฟังไม่ออกว่าเป็นสัตว์กี่ตัว แล้วเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนมาจากหลายคนพร้อมกัน อยู่กับเรา อยู่ตรงนี้ ไม้ห้างสั่นแรง เหมือนมีอะไรปีนพร้อมกันสามสี่ตัว จู่ๆไม้ห้างก็หัก เสียงดังสนั่นทั่วป่า เสียงหัวเราะดังลั่นรอบป่า เหมือนคนหลายคนกำลังหัวเราะพร้อมกัน จากนั้น ป่าก็กลับมาเงียบสนิท หลายวันต่อมา ชาวบ้านออกตามหา พวกเขาพบเพียง ซากห้างหัก เหมือนโดนดึงลงจากด้านล่าง รอยเน็บเต็มเสา มีเศษผมติดหลายเส้น แต่ไม่พบศพของพรานชิด แต่คืนหนึ่ง พรานอีกคนที่เดินผ่านป่า ได้ยินเสียงจากในความมืดว่า พี่อยู่กับพวกเรา เสียงนั้นเหมือนผู้หญิง แต่มีคำรามต่ำๆแทรกอยู่ และในเงามืดลึกๆ มีเงาคนยืนก้มหน้า แต่ด้านหลังมีเท้าเสือโผล่ออกมา เหมือนพรานชิดกลายเป็นหนึ่งในนั้นไปแล้ว
ฟังจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนั่งเล่าเรื่องหลอนด้วยนะ